บางครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความประสงค์ที่จะไหว้พระเก้าวัด เราพาคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือญาติพี่น้องที่สูงอายุแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปไหนไกลๆนะคะ บางทีเราอาจจะจัดหมวดหมู่ว่าเป็นเรื่องราวที่มีประวัติใกล้เคียงกัน หลวงพ่อวัดบ้านแหลมประดิษฐานอยู่ที่วัดเพชรสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามไม่ไกลเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวัดนี้เป็นชื่อเก่าแก่นะคะ ว่าวัดศรีจำปาเป็นชื่อดั้งเดิม เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย จริงๆก็มีเรื่องเล่าหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ที่จะนำมาเล่าให้ฟังนี้เป็นสองเรื่อง เพราะอย่างน้อยการที่เราจะไปนมัสการที่ใดที่หนึ่ง เราก็ควรจะรู้ประวัติและความศักดิ์สิทธิ์ของณที่นั้นด้วยนะคะ มีเรื่องเล่าว่าชาวบ้านนะคะ ออกไปหาปลาแล้วก็ลากอวนก็ไปติดนะคะ ก็ได้พระพุทธรูปมาสององค์นะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา และองค์ที่สองก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ชาวบ้านก็ดีใจค่ะ ก็ได้นำขึ้นมาประดิษฐานในบนเรือเพื่อนำมาสักการะบูชาณถิ่นของตน ก่อนที่จะถึงบ้านแหลมนะคะ เรือที่บรรทุกหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปัจจุบันนี้นะคะ ก็หยุดนิ่งแล้วก็เอียงแล้วก็จมลงไป งมเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ได้แต่นำหลวงพ่อวัดเขาตะเขามาประดิษฐานที่วัดเขาตะเขาดังที่ได้เล่าให้ฟังมาแล้วนะคะ ต่อมานะชาววัดบ้านแหลมเนี่ยก็ไปพบนะ คือข้างใต้นี่ก็จะเป็นเหมือนกับหลวงพ่อลอยน้ำมา ก็นำขึ้นมาช่วยกันลากช่วยกันฉุดดึงมา โดยไม่ต้องใช้คนเป็นจำนวนมากนะ ใช้คนเพียงเล็กน้อย เสมือนหนึ่งว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมอยากจะประดิษฐานณแห่งนี้ เมื่อชาวบ้านนะคะได้นำขึ้นมาประดิษฐานที่วัดศรีจำปา ชาวบ้านแหลมก็ทราบค่ะ ก็ตามมานะแล้วก็บอกว่าอันนี้เขาเป็นคนค้นพบนะ ขอเอานำไปประดิษฐานที่วัดบ้านแหลมเถอะ ชาวบ้านก็ทะเลาะกัน ในที่สุดก็ตกลงกันได้ว่า ในเมื่อหลวงพ่อปรารถนาที่จะประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีจำปา ก็ขอไว้ที่นี่เถิด ชาวบ้านแหลมก็บอกถ้าอย่างนั้นเรียกว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมได้ไหม คนละครึ่ง คือประดิษฐานที่วัดศรีจำปานะคะ แต่เรียกว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ก็เป็นที่ตกลงกัน หลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็เลยประดิษฐานที่วัดศรีจำปานับแต่นั้นมา แล้วก็ที่วัดศรีจำปาแห่งนี้ปัจจุบันนี้ก็คือวัดเพชรสมุทรนั่นเองนะคะ ทีนี้เรื่องที่เป็นประวัติศาสตร์โบราณคดีก็คือสมัยกรุงแตกอีกเช่นกันนะอาจจะเป็นได้ที่ว่าชาวอยุธยาเนี่ยได้นำพระติดมาเพื่อที่จะนำมาประดิษฐานที่จังหวัดเพชรบุรี และเรือนั้นเกิดล่มก็เป็นไปได้ หรือเมื่อกรุงแตกนะคะ ชาวบ้านก็ผลักลงน้ำแล้วก็ไหลออกสู่ปากอ่าวหรือก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้หลวงพ่อวัดบ้านแหลม เมื่อสันนิษฐานว่ามาจากอยุธยา ชาวบ้านก็เลยบอกท่านคงชอบละคร เพราะอยุธยามีความเจริญมากในเรื่องพุทธศาสนา ละครศิลปะต่างๆนะดังนั้นเวลาใครที่จะไปกราบไหว้สักการะบูชา มีการลำถวาย มีละครลำไปนะเหมือนกับว่ามีละครเหมือนสมัยอยุธยายิ่งแต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยก็เข้าใจกันเอาเองว่าคงจะเป็นที่ชื่นชอบของเทวดาผู้รักษาหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เพราะเมื่อใครจะขออะไรแล้วมีการลำถวายก็มักจะได้สำเร็จสมประสงค์อย่างนั้น ทีนี้เรานะคะ ถ้าจะไปนมัสการเราตั้งจิตน้อมระลึกถึงนะคะว่า คนโบราณนะสมัยอยุธยามีความเจริญในด้านพุทธศาสนา ชาวบ้านปฏิบัติ และเวลาเกิดภัยสงคราม นึกถึงใครก่อน นึกถึงพระก่อนนะคะ เอาพระให้รอดจากการถูกเผาไหม้ จากการถูกทำร้ายอริราชศัตรู คือรักพระพุทธเหนือสูงสุด พระพุทธเป็นสรณะ พระธรรมเป็นสรณะ และพระสงฆ์เป็นสรณะ นั่นคือสิ่งที่คนโบราณคิด หลายความคิดหลายจิตใจที่รวมไปสู่ในพระพุทธรูปองค์หนึ่ง พระพุทธรูปองค์นั้นจึงมีความศักดิ์สิทธิ์นะ ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนตรงที่ว่าพลังจิตที่ดีที่เป็นกุศลจิตไปอยู่ที่ตรงนั้น เมื่อเราไหว้เราก็รับกุศลจิตอันนั้นช่วยกันบำรุงพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติบูชา กราบไหว้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็ทำจิตตั้งจิตน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ อันนี้เราได้บุญกุศลนะคะ และเสมือนหนึ่งอนุโมทนาคนโบราณที่นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานให้เราได้สักการะกัน